นกสายพันธุ์ไฮยาซินเป็นราชาของมาคอ แล้วมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ทางโรงเรียนมีสินสอดและค่าฝึกบินอิสระ รวมแล้วตัวละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะคะ เดี๋ยวแบบมีลมมีพายุนะคะ อย่าลืมหันไปดูแลใส่ใจลูกนกของตัวเองด้วยนะคะ เอ๊หลายๆคนนะสงสัย วันนี้แม่แพทมีคอนเทนต์อะไรนะทำไมมันดูลึกลับพิลึกพิลึกดีจริง ๆ เลยนะคะ เรามีหนึ่งความภูมิใจของเราค่ะ นอกจากการที่เราได้เป็นโรงเรียนฝึกนกบินอิสระแห่งแรกในประเทศไทยแล้วนะคะ ความภูมิใจที่สุดของแม่แพทอีกเรื่องหนึ่งก็คือเด่นเด่น อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าแม่แพทมีความภูมิใจอะไร เดี๋ยวแม่แพทจะพาไปหาผู้ร่วมฝันของแม่แพทนะคะว่า เรามาสานฝันนะคะ ให้ Bird Channel ทำสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจที่สุดคืออะไรกันค่ะ ไปหาครูลิฟกันค่ะ สวัสดีค่ะครูลิฟ
สวัสดีครับผม
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างคะ
สบายดี
สบายดีนะเนี่ยหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ
เออดูโทรมเลยฮะ
พอดีวันนี้แม่แพทก็ได้บอกทาง เอฟ ซี ของเรานะคะ ที่ติดตามช่องของเราอยู่ว่าอุ้ย
ว่า
ว่า เรามีอีกหนึ่งความภูมิใจ นอกเหนือจากการที่เฮ้ยเรามี Bird Channel เราภูมิใจไหมคุณภูมิใจไหม
สุดๆครับ
ภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราเป็นโรงเรียนฝึกนกบินอิสระ แห่งแรกในประเทศไทย และตอนนี้มีอีกหนึ่งความภูมิใจ ให้ทายว่าอะไร ให้คุณลิทายใช
ให้ทายให้ทายใช่ไหมครับ
่
อืม นี่ไง ความหนักใจของผมเนี่ย ฝึกไอไฮยาซินเก้าตัว
<laughs> เก่งมาก เป็นความหนักใจเหรอเธอ
โอ้โห บินทีตัวเป็นล้านนะแม่นะ
เป็นความภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจ
อ่าทำไมรู้เปล่า เพราะว่าเรามีนกนักเรียนไฮยาซินถึงเก้าตัว
เก้าตัวครับเก้าตัว
เหมือนหนึ่งในตองอูเลยนะตอนนี้
ใช่
อ๋อมันยากง่ายยังไงคะ การฝึกไฮยาซิน
ไฮยาซินนี่ความยากของเขาคือหนึ่งสายพันธุ์เขาค่อนข้างราคาสูงด้วย
อ๋อ
แล้วก็ การการบินของเขาเนี่ยจะช้ากว่ากว่านกสายพันธุ์อื่น เพราะว่า ลักษณะตัวเขาใหญ่
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องดูความพร้อมจริงๆเลยถึงจะปล่อยได้
อ๋อ ก็คือเขาจะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่น
ใช่
เพราะว่าตัวเขาใหญ่และเมียตัวใหญ่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ไม่ใหญ่
แต่บินไม่ได้นะ บินไม่ได้อะนอกจากเรื่องของสรีระร่างกายแล้วทำให้เราต้องปล่อยเขาช้าด้วยใช่ไหมเพราะเห็นคุณลิฟเลี้ยงเข้ามาน่าจะเจ็ดแปดเดือนแล้วนะคะ
อ่าใช่ครับ ถ้านกพวกนี้ถ้าไม่พร้อมจริงๆอ่ะเราห้ามปล่อย ปล่อยไปมันเกิดอันตรายมันมันมันเสี่ยง
อืม อ๋อ มันจะเสี่ยงกับการที่บินแล้วไปเกาะต้นไม้
ไปชนด้วย
บินแล้วก็ไปชนด้วยเคยมีเหตุการณ์ที่บินแล้วไปชนเหรอคะ
ถูกต้องครับ มีครับมันมันมีอยู่ เพราะว่าช่วงต้องดูด้วยลมแรงไหมอะไรไหมเพราะด้วยตัวเขาหนัก
อื ม ฐานปีกกว้าง
ถูกต้อง
ก็เลยทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็ต้อง save ตรงนี้ด้วย
อืม นี่แหละคือความยากง่ายเนาะของการแต่ละสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยค่ะ นกนักเรียนทั้งหมดมีกี่ตัวคะคุณลิฟเอาจริง ๆ เลย
โอ้โหนับนับนับไม่ทัน
เอาไฮยาซินก่อน
สี่สิบห้า ไฮยาซินนะเก้าตัว
ไฮยาซินเก้าตัวแล้วนกนักเรียนน่าจะประมาณห้าสิบสามตัว
ใช่ ประมาณ
ไม่ไม่เชื่อว่ามีเก้าตัวไหนนับให้ดูหน่อย นับให้ดูหน่อยอ่า
หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวนับให้ดู
อ่า เริ่มจากตัวนี้นะคะอ้าวหนึ่งสองสาม สี่ ห้า แล้วก็
หกเจ็ด แปด
เก้าโอ้โห
เก้า
สุดยอดไปเลยค่ะ ตั้งเก้าตัวเลยนะคะ โอ้โห เอ๊ะแต่เห็นมีอยู่สองตัวนะคะ เหมือนเขาจะมีอาการแบบว่าไม่ค่อยอ่อนน้อมเหมือนตัวอื่นเลยอ่ะ เป็นเพราะอะไรอะคะ
เป็นเพราะเขาอายุเยอะ
อ๋ออายุเยอะอายุอายุเท่าไหร่คะ
นกตัวนี้ สามปีครับสามปีกว่า
อายุสามขวบ
ใช่
แล้วยังฝึกได้เหรอคะครู
ได้ครับแต่มีมันจะค่อนข้างยากนิดนึง
อ๋อ
ก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงช่วงนี้
อืม การดูแลเอาใจใส่เป็นยังไงบ้างคะ
อาหารการกินก็สำคัญ
สำคัญมากเนาะอืม
สำคัญมากครับการชงอาหารการให้เขาแทะอะไรพวกเนี้ย
อย่างจริงจริงหรือไม่คะที่ไฮยาซินเนี่ย เป็นนกที่ต้องกินแมคคาเดเมีย กินวอลนัท กินราสเบอร์รี่ กินเชอร์รี่ กินแอปเปิ้ล กินเม็ดตะขบได้ไหมเม็ดตะขบ
ได้ได้
ได้ใช่ไหม
กินเดียวผมอะเอาง่าย
<laughs> โอ้โหคุณลิฟเมื่อกี้มันตื่นเต้นจริง ๆ เลยนะคะ
ๆสนุกครับสนุก
มันมาก ๆ เลยอ่ะ แบบใจนี้แบบว่าตุ๊บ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 แบบอุ้ยตายแล้วตัวละล้านสองบินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ไม่เห็นคุณลิฟปล่อยหมดเลยนะคะ ทุกตัว
ก็ตอนนี้กำลังทยอยฝึกอยู่ครับ
อ๋อต้อง
ตอนนี้
ค่อยๆปล่อยใช่ไหมคะอืมปล่อยหมดนี่ก็สิบล้านนะทุกคน
ใช่ต้องค่อยๆปล่อยทีละตัว ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปเดี๋ยวมีคลิปปล่อยหมดทุกตัว
อ๋อต้องมีคลิปปล่อยหมดใช่ไหมคะงั้นแปลว่าเดี๋ยวแม่แพทก็ต้องมาทำคลิป
ใช่ ตอนนี้
อี พี หน้า
ใช่ถูกต้อง
เขาน่ารักมากเลยนะคะคุณลิฟดูสิอุ๊ย
<laughs> น่ารักครับน่ารัก
นี่ทำสีเล็บเหมือนสีไฮยาซินเลยอ่ะ
โอ้โห น้ำเงิน
ไม่ได้เตรียมตัวเท่าไหร่ ค่ะ แล้วคุณลิฟคะ เดี๋ยวจะรบกวนให้คุณลิฟอ่ะพาไปดูนกสายพันธุ์อื่นด้วย
ได้เลยครับยินดี
เพราะว่าเราก็รับฝึกอยู่หลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
มีเกือบทุกสายพันธุ์เลยเอาง่าย
มี นกเล็กนกใหญ่ นกกลางมีหมดเลย
ๆมีหมดเลยครับ
ฝึกได้หมด
ได้หมดครับ
ยกเว้น
เมีย
อ่า <laughs> ไปค่ะ ไปดูสายพันธุ์อื่นกันเนาะ
ไปครับเชิญครับ
อ๋อ อั อันนี้คือเขาทำอะไรกันนะคะคุณลิฟ
อ่าเอาอาหารเตรียมอาหารสดให้นกแทะครับ
อืมแล้วก็เป็นแบบพวกผลไม้สดแล้วก็เป็นเมนูผักใช่ไหมคะ
ใช่เพราะ
บางวันก็เป็นผลไม้
ใช่มันเราก็สลับไปเรื่อยๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาเบื่อ
อืมบางวัน อ๋อมีพิซซ่าไหมก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีคนอ่ะคนกิน
มี <laughs> อ๋อแล้วก็ไซส์นี้เหรอคะที่ที่ให้กินผลไม้
ไซส์ไซส์ข้างในกรงที่กินแล้วนะครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นไซส์ลูกป้อนนะคะเขา
ลูกป้อนกินเฉพาะลูกป้อนอย่างเดียว
เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะคะคุณลิฟตัวนี้
มอลคันครับก็เรียกมอลคัน
อ๋อ ตัวที่เมื่อกี้บินจากอ่าหอคอยที่แม่แพทเป็นคนอุ้มใช่ไหมคะโอ้น่ารักมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่อันนี้มันเป็นสายแบ๊วเอาง่ายๆสายแบ๊วน่ารักครับ
เออ เป็นสายแบ๊วเลยนะคะอ่า โอเค แล้ว นอกจากเป็นมอลคันอันนี้คือพร้อมฝึกบินอิสระเลย
ถูกต้องครับอันนี้
โอ้น่ารักมากเลยแต่สายพันธุ์นี้มันบินได้ไหมคะ
บินได้นะครับแต่มันไม่ไม่ค่อยชอบบิน
อ๋อไม่ค่อยชอบบิน
แต่บินได้ฝึกบินได้
อืมเป็นนกขี้เกียจ
ขี้เกียจบิน
อ๋อเป็นนกขี้เกียจอย่างว่าแหละเนาะเขาก็อ้วนนะเนาะเนี่ยเออร่างกายเขาก็ใหญ่กำย
<laughs> ใช่ เหมาะสำหรับหญิงสาว
ำหญิงสาวและหญิงโสด
ใช่เหมาะมาก
อ่าสามารถเลี้ยงได้
เด็กๆอะไรเงี้ยได้
อ่าแล้วก็มีนกสายพันธุ์เล็กด้วยใช่ไหมคะที่เห็นครูลิฟรับฝึกอยู่
ใช
เห็นค่รูบางอาซิสเขาฝึกอยู่แล้วก็ป้อนอาหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ่ามันเรียกว่าสายพันธุ์อะไรนะคะตัวนี้
มีทั้ง forpus ringneck
อ่า
เอ่อ green cheek
ค่ะ
แล้วก็ sun conure
อ๋อ forpus นี่ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดเลย
เล็กที่สุดในบรรดานี้
เป็นนกแก้วจิ๋วเลยอ่า
ใช่แล้วครับเล็กที่สุดในโลก
เขาขี้เล่นนะคะสีสันสวยนะคะคุณครู
สวยสวยงามมากเพราะว่าเขามีหลายสีตอนนี้เขา
อ่า
breed ออกมาได้แบบเยอะมากจน
เป็น dilute turquoise อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
อ่ะ เยอะเยอะมากเยอะมากราคาเป็นหมื่นนะหลักหมื่นเป็นแสนก็มี
เป็นแสนก็มีเออตัวเล็กๆเนี่ยเนาะโอ้เล็กพริกขี้หนูจริงๆเลยนะคะแล้วสีเหลืองๆนี่คือสายพันธุ์อะไรนะคะครู
<laughs> ใช่ตัวนิดเดียว สีเหลืองๆเหรอครับ
ringneck ใช่ไหม
ringneck ใช่ ringneck
โอ้หน้าตาน่ารักเนาะ
ใช่ฝึกยากนะฝึกยากค่อนข้างยากครับ
เขาเขามีกี่สีอะคะเนี่ย
โอ้โห มีหลายสีมีสีขาวสีฟ้าสีเหลืองแล้วเขาทำไฮบริดออกมา
อ๋อทำไฮบริดได้ด้วย
เป็นเป็น mutation แพง
เนาะแพงเหมือนกันเลยนะคะอุ้ยแล้วก็มีเห็นแบบว่ามีสายพันธุ์อะไรคะตัวเขียวๆแล้วแผงคอสวยมาก
ค่อนข้างแพงมาก เอ่อ hawkhead
Hawkhead ไม่เคยได้ยินเลย
สวย เนี่ยเดี๋ยวพาพาพาไปดู
อ๋อไม่เคยได้ตัวนี้ฝึกบินอิสระด้วยเหรอคะ เอาเชื่องอย่างเดียวเอาเชื่องอย่างเดียว
<laughs> เอาเชื่องก่อน เอาเชื่องก่อน
เอาเชื่องอย่างเดียวหายากสายพันธุ์นี้หายาก
หายากครับหายากแล้วหาไปอยู่กับต้นไม้หายากจริง
หายากจริงๆคือเขียวมากแล้วหายากมากเลยอ่าส่วนสายแดงของเราก็คือ
ๆใช่ scarlet
น้อง scarlet macaw นะคะค่าฝึกเป็นไงค่าฝึก
ใช่ ค่าฝึกผมไม่ค่อยได้คิดนะ
<laughs> ห้าหมื่นปีนี้ค่าฝึกห้าหมื่นนะคะเออคนเลี้ยง
อ่านั่นแหละประมาณนั้น
scarlet เยอะเพราะตอนนี้กระแสของนกไฮบริดนะคะกำลังมาเป็นแบบติดอันดับมากๆเลยยิ่งช่วงนี้นำเข้าไม่ได้
ใช่ ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องแบบว่าอ่า สะสมนกไฮบริดใช่ไหมคะอ่า
ถูกต้อง
นั่นแหละเออนอกจากไฮยาซินแล้วเราก็จะมีนกเล็กนกกลางนกใหญ่นะมีหมดเลยนะคะ
ใช่
มี signature อีกตัวหนึ่ง
Red Tail
Red Tail Cockatoo อ่ะตัวนี้หายากมาก
หายากป้อนยากด้วยบอกให้
ป้อนยากด้วย
ไม่ใช่ว่าป้อนแบบว่าเอ้ยยากมันคือการดูแลยาก
การดูแลยาก
ใช่
การป้อนนกเนี่ยใครๆก็ป้อนได้
ใช่
แต่การป้อนนกแล้วใส่ใจลงไปด้วย เหมือนเอาชีวิตเราอยู่กับนกไปด้วยก็ก็คือก็ไม่ไม่ได้นอนมาสองเดือนแล้วตั้งแต่เอานกตัวนี้มา
นี่ก็ไม่ไม่ได้นอนมากี่เดือนแล้ว ใช่ครับ
ก็คือตัวนี้ยอมรับเลยว่าป้อนยากจริงๆ
นอนยากครับ
เป็น rare item จริงๆ
ใช่
นะคะน่ารักมากเลยนะเขาจะมีเสน่ห์ที่หางของเขาใช่ไหมคะ
หางแล้วตัวเขาจะเป็นลายจุดถ้าเกิดตัวเมียเขาจะเป็นจุดเหมือน เหมือนดาวอ่ะเหมือนเหมือนท้องฟ้ามืดๆแล้วมีดาวอยู่
อ๋อ อ๋อแล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้เขาก็จะมีหางสีแดง
ประมาณนี้ สีแดงสดแล้วตัวเล็กกว่าแล้วสีดำค่อนข้างจะดำ
โอเค วันนี้ก็ดีมากเลยนะคะถ้าใครนะคะอยากจะมาหาความรู้นะคะ พนักงานที่นี่นะยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองหน้าตาดีครูฝึกก็หน้าตาดี
คุยไม่หยุดเลย
นะคุย คุยไม่หยุดเลยนะคะเริ่มจากผอ.โรงเรียนก่อนนะคะ
ใช่แล้ว
วันนี้ก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะมีความสุขนะคะแล้วก็สนุกสนานกับการได้ติดตามคลิปไฮยาซินที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ใช่
นี่คือหนึ่งความภูมิใจ อีกหนึ่งของเรานะคะ
ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจมากๆเลย You are the best นะคะทุกคนนะวันนี้นะคะเราก็ รู้สึกดีใจมากๆเลยเนาะที่ได้มาได้แบ่งปันแล้วก็แชร์ลิงความรู้สึกของเรานะคะกับโรงเรียนของเรานะคะให้กับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ของเรานะคะได้รับชมแล้วก็ติดตามนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะให้กดไลค์นะคะแล้วก็ช่วยกดติดตามนะคะกดกระดิ่งกดแชร์นะคะและติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Bird Channel นะคะฝากกด
YouTube
Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ